เครื่องอบเล็บรุ่นนี้คือดีมากๆ เธอคือน้องแบบใช้ง่ายมาก เธอแล้วแบบเล็บแห้งเร็วมาก ฉันบอกเลยมือใหม่สมัครเล่นหรือว่าแบบคนที่แบบอยากซื้อไปทำเล็บเองฉันแนะนำรุ่นนี้เลยเธอเพราะว่าราคาไม่แพงเลยเธอราคาโดยประมาณเธอฉันซื้อมาก็ประมาณ 200 กว่าบาท เธอคือเลิศมากร้านนี้คือแบบบริการดีมากๆ ฉันบอกเลยนะ น้องเป็นเครื่องอบขนาด 36 วัตต์เธอเป็นแสง UV เธอฉันบอกเลยเธอนะเล็บไม่ดำมือไม่ดำเธอเครื่องนี้เลยฉันบอกเลยคือจึ้งมากนะน้องก็จะมีจอดิจิตอลอย่างนี้เลยเธอนี่เธอสามารถจับเวลาได้ 3 แบบเลยเธอนี่จะมี 30 วินาที แล้วก็ 60 วินาทีเธอแล้วก็ 90 วินาทีคือโอเคมาก เธอตอบโจทย์มือใหม่สมัครเล่นแน่นอนเธอแล้วราคาคือจึ้งมากเธอนะ น้องมีไฟ LED ทั้งหมด 18 ดวงเลยเธอฉันบอกเลยแข็งเร็วมากเล็บแห้งเร็วมากๆฉันแห้งเร็วมากๆฉันบอกเลยนะเธอเธอมันจึ้งมากแล้วสีน่ารักมากเธอดูสิดูความมินิมอลเธอคือน่ารักมาก และที่สำคัญเธอร้านนี้บริการดีมากๆฉันเชียร์เลยเธอนี่ ข้างหลังน้องก็จะเป็นอย่างนี้เลยเธอนี่นะ นี่นะคะนะน้องจะเป็นสาย USB-A อย่างนี้เลยเธอไว้เสียบกับอะแดปเตอร์ชาร์จคือเลิศมากๆคือแบบเธอมันใช้ง่ายมากๆเลยเธอนะ ฉันบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนเธอนะ สั่งซื้อกดดูนิก้าก่อนได้เลยนะคะ